สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านชม สวนแตงอายุ 30 วันครับ ตอนนี้แตงเดินทางมาได้เกือบจะได้การเก็บเกี่ยวแล้วครับ เพราะว่าแตงนี้อายุได้ 30 วันครับ แต่แตงนี้นะครับสูงได้ประมาณ 90 เซนครับ เนื่องจากว่า ต้นนะครับลำต้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ายอดนะครับกำลังต่อยอดต่อดอกอยู่นะครับ แตงเพิ่งออก ยังไม่ได้ทำการเก็บเกี่ยวครับ คาดว่าอีกประมาณ 2-3 วันจะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ตรงนี้แตงนะครับจะเห็นว่าดอกนั้นกำลังสะพรั่งครับ ดูนะครับจะให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ แล้วหลุมหนึ่งนะครับจะหยอดอยู่ที่ประมาณ 2 ต้นครับต่อ 1 หลุมครับ ระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณ 20 เซนต่อ 1 หลุมครับ เรานั้นทำเป็น ตะข่ายครับตะข่ายเชิงเดี่ยว นะครับ ปัก ไม่ได้เป็นคู่นะครับเป็นเดี่ยวครับ แต่ว่าระยะห่างใกล้ๆกันครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าของเรานั้นจะทำอย่างสวยงามมากครับ ดูการแตกสิครับ และแขนงตอนนี้ก็กำลังเยอะด้วยครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับในการปลูกประมาณ 1 ไร่ครับ กำลังสวยงามเลยครับ แล้วเราก็บำรุงปุ๋ยครับ ตอนนี้ก็เร่งลูกเลยครับ เร่งดอก แล้วก็ให้สูตรนะครับทางน้ำนะครับ มาทางน้ำครับ ก็คือปุ๋ยทางน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ บำรุงลำต้นด้วยครับ ไปควบคู่กันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่เราต้องทำครับ ปุ๋ยทางใบครับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อที่จะให้ดอกนั้นติดทนนะครับ ให้ออกลูกออกผลได้ดีครับ เป็นไงครับ นี่สุดยอดเลยไหมครับ เห็นส่วนนี้แล้วเนี่ยปลื้มใจแทนเจ้าของจริงๆนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ารอบที่แล้วนะครับ ได้ไปไม่น้อยเหมือนกันครับ แต่มารอบนี้น่าจะพอๆกับรอบที่แล้วครับ เพราะว่ากำไรดีแล้วตอนนี้ราคากำลังดีด้วยครับ เข้าช่วงหน้าแล้งพอดี แหมเจ้าของสวนแตงนี่ขยันจริงๆครับเขาบอกว่าเลี้ยงแตงก็เหมือนเลี้ยงลูกครับ คำเปรียบนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาต้องมาเอากิ่งก้านสาขาครับที่ ปลีดอกออกผลมาเนี่ยครับเข้าไปในตะข่ายนะครับ ที่แตกแขนงออกมาครับเข้าในตะข่ายอ่ะ ใครสนใจทำครับวิธีการทำนะครับก็บอกไว้แล้วครับหลายคลิปนะครับว่าให้ใส่ปุ๋ยยังไงนะครับก่อนใส่ปุ๋ยนี่ ต้องลองด้วยอะไรครับเรานะครับถ้าลองด้วยปุ๋ยอินทรีย์นี่ครับดีมากเลยครับก็คือพวกขี้ไก่ขี้วัวครับจะทำให้พืชเรานั้นสวยงามนะครับจะทำให้ธาตุในดินนั้นเยอะขึ้นนะครับ การใส่ปุ๋ยคอกนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเราก็ลองไว้เลยครับ นะครับก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมตลอดคลิปนะครับฝากกดติดตามให้นายหัวด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ